ไม่รับก็เฮ้ย ไอ้โมเก่าใช่เบอร์นี้แหละใช่ไอ้มาดมันโทรเลยอ่ะ บอกว่ามีสัญญาณตอบรับ แต่มันต้องเปิดเปิดอยู่แล้วอะเนาะ
นี่ถอดถอดไปเรื่อยนะครับ ซี บี สามสิบ หรือ Camry ปีสองพันสามนะครับ อันนี้ก็ถอดไปอย่างเงี้ย ตอนโซนกลางออกแล้วก็ถอด พวงมาลัยนี่ห้อยลงมาแค่นั้นเองพอครับ พวงมาลัยมีสองตัว อ่าแล้วตัวนี้ตัวหนึ่งตัวข้างในนี่ตัวหนึ่ง ครับ นี่ถอดไปเรื่อยนี้ แต่ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นอีกสีหนึ่งจะแตกง่ายแล้วตัวสีนี้จะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ แต่นี่ก็แตกมาแล้วกรอบแล้วเนี่ยเออ แตกไปแล้ว อ่าแล้วถอดแบบแบบไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับตัวนี้มัน นะครับ เพื่อป้องกันการแตกครับเอาตัวนี้ออกพอ มานี่ถอดไปเรื่อยนะครับเป็นน็อตหนึ่ง สองสาม สี่ตัว ถอดไปเรื่อยเรื่อยแล้วถอด เดินพวงมาลัยแล้วตัวนี้ก็ถอด ตัวนี้ด้วยนะครับ อะไรที่มันนี่ก็ถอดได้เลยนะครับ ถอดเหมือนกันฝั่งนู้นก็ถอดเหมือนกันนะครับฝั่งนี้ถอดง่าย อืม ตอนนี้ถอดน็อตตัวในอยู่ครับน็อตพวงมาลัย นี่นะครับน็อตร้อย เบอร์สิบสอง ตัวนี้น็อตตัวหนึ่งนะครับ ถอดออกเหมือนกัน สองตัวก็ถอดออกเหมือนกันเพื่อจะให้มัน ยืดหยุ่นตัวนะครับ อ่ะเราเปิดไฟตัวนี้หน่อยด้วยครับจะทำง่ายๆขึ้น สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ นี่ชุดบน อันนี้อยู่กลางนะครับ อันนี้อยู่ล่าง นี่ โอเคนะครับ ถอดพวกนี้ออกง่ายๆหน่อย ตอนนี้เราก็ถอดเรื่อยๆนะครับถอดเรื่อยๆถอดนี่ออกแล้วล่ะ เพื่อให้มัน ขยับตัวได้สายไฟนี้ถอดออก พวงอะไรห้อยแล้วน็อตนี้ก็ถอดออกแล้วนะครับ นี่ก็ถอดไปแล้ว ในส่วนในครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถอดปลั๊ก ไฟออก ครั้งนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับในครั้งนี้ เอาไปเดี๋ยวตัวนี้มัน เดี๋ยวตัวนี้มันแตกตัวนี้ชอบแตกครับตัวนี้ เอารุ่นนี้ชอบแตกอาจารย์จะไม่ลื้อมันตรงนี้เห็นไหมคือการ save มัน เราจะ save ตรงนี้ไว้นะครับถอดตรงนี้เราถอดตรงนี้ไว้ก่อน ดึงออกได้เลยครับตัวนี้ตัวนี้ก็ดึงได้เลย ดึงเลยมีปลั๊กปลั๊กหนึ่งก็ถอดออกก็ถอดน็อตพวงอะไรออก ก็ถอดน็อตไอ้ยึดเออ หน้าปัดออกแค่นั้นนะครับ หน้าปัดก็มีปลั๊กสองปลั๊กนะครับ อาจารย์ถอดไปแล้วปลั๊กหนึ่ง อันนี้มีแค่สองปลั๊กเองครับก็ถอดไปนี่แหละมือหนึ่งทำมือหนึ่งถ่ายอย่างนี้นะครับ
ทำคอมทำเป็นชั่วโมง
ข้างในก็มีน็อตตัวเดียวนะครับน็อตตัวเดียวตัวสิบ แต่ตัวนี้เราไปยุ่งมันนะครับตัวนี้ เพราะมันกรอบมันแตก เราจะทำวิธีใหม่ การล้วงข้างล่างเอานะครับ ข้างล่างนี่ก็มีน็อตตัวหนึ่งนะครับตัวสิบ ทำมือหนึ่งทำมือหนึ่งถ่ายนะครับ เป็น ปีสองพันสามครับ Camry สองพันสามหรือว่า ซี เอ บี ศูนย์สาม เดี๋ยวนี้มานะครับมันแตกทีนี้มันกรอบมากเพราะเขา ซากาวมาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว อาจจะดูไหม
ใช่ใส่กาวมาแล้วนี่
อืมก็ใส่กาวไปแล้ว มึงเนี้ย
ข้างในนี่ก็มีน็อตนะครับมีน็อต ยึด สองตัวเนี่ยสี่ตัวเนี่ย ถ้ารุ่นนี้มันชอบกรอบนะครับแต่กรอบมันกรอบมากแล้วก็ ถ้าถอดน็อตตัวนี้ออกได้แล้วก็ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปดึงมันออกมานะครับกลัวมันแตกนะครับแล้วก็ล้วงข้างล่างเอา เนี่ยถอดไปแล้วครับก็เห็นคานนี้ ถอดออกไปแล้วก็เห็นคานนี้นะครับคานนี้ เดี๋ยวถอดคาน เบอร์สองสามตัว นี่ฝาปิดฝาปิดออกแล้ว ฝาปิดอยู่นี่เราแกะไปแล้วครับแกะไปแล้ว โอเคไปถอดต่อเลย นะสามตัวนี้ถอดแล้วนะครับสามตัวนี้ถอดมาแล้วครับทีนี้ สามตัวถอดมาแล้ว อืม นะสามตัวมาแล้วนะครับถอดนะสามตัวนี้ เออนะตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ นะต่อต่อนะครับต่อต่อ อ่าโอเคแค่นี้ครับ นะครับตอนนี้จะยกคานออกแล้วครับ โอเคตรงนี้เลยครับนี่ก็คานออกมาแล้วครับถอดน้ำมันแล้วก็คานออกมาแค่นี้แหละ เราจะเห็นตู้แล้วครับตู้แอร์ประมาณนี้แหละ ตู้แอร์อยู่แค่นี้แหละครับ อ่า ครับลุงเข้าที่เนี่ย ครับเลย เอาตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ออกงัดนี้ออกมาก็จะมีน็อตอีก อ่า ยึดตู้อีกตัวนี้ วางไว้เลยวางไว้เลย จะมีสายไฟนะครับตัวนี้ก็ถอดปลั๊ก เซลล์มอเตอร์ออก นี่ครับยกตู้แอร์ไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนยกไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ต้องทำงานนะครับตอนยกไม่ได้ถ่ายเรายกกันสองคนนะครับเช่นยกออกไปแค่นั้นเอง มันไม่ยากเลยครับตัวนี้รุ่นนี้อันนี้เดี๋ยวเป่า ฝุ่นให้เขาหน่อยฝุ่นเยอะแยะเลยครับนี่เดี๋ยวเป่าฝุ่นหน่อย นะครับเราแอร์ไปสองชิ้นแบบนี้ครับยกออกของเนี้ยโอ้โห เออดูแกทำดูแกทำนะครับเนี่ย โอ้โหลุงเลยไปรถ เอาไปเลย เออเฮ้ย สกปรกทั้งสกปรกอันนี้รั่วนะครับ เออเฮ้ย อันนี้รั่วนะครับรั่วรั่วรั่วชัดเจนครับ เติมยาบ่อย นะครับรั่ว เออ อันนี้ก็ล้างใหม่แล้วครับล้างใหม่เรียบร้อยแล้ว ใส่แล้ว ส่วนนี้ตู้แอร์ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ยเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่แล้ว นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วตอนใส่ ไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่า ทำงานแยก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 กันทำนะครับ นี่เป็นข้าวเย็นใหม่เป็นข้าวเย็นใหม่นะครับ ประกอบไปเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ใส่ตู้แล้วครับ นั่นนั่น นี่มันหนึ่งทำหนึ่งขายอย่างนี้นะครับมันหนึ่งทำหนึ่งขาย เอ้ย นี่ก็ประกอบกลับแล้วประกอบกลับแล้ว ไฟยังอยู่ข้างในนะ
อ้าวเบอร์สิบไปไหน ทำเบอร์สิบไปไหน บล็อกเบอร์สิบเห็นไหม
เห็นเลย อันนี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ อ่าจับเรียบร้อย ใส่ไปใส่น็อตนะที่ใส่น็อตยึดน็อตนะครับ อ่าครับโอเคใส่นี้ละ อ่าเป็นครับที่จะใส่ นี่เป็นท่อ วัดอุณหภูมิครับตัวนี้ ใส่ตัวนี้ละ ใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนการประกอบกลับนะครับที่จะใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรเรากด ตบตบไปเลยอย่างเงี้ยเอาไปเป็นตัวล็อกอันข้างนี้สองอันข้างในก็มีสองอันเหมือนกัน นะครับตัวนี้เราจะออกมันออกยากนิดนึง เวลาเข้าเข้าง่ายๆตัวนี้ อาจจะใส่คานแล้วยกคานเข้าแล้วทีนี้ โอเคนะครับใส่น็อตตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดฝาครับเอ๊ะอัดเรียบร้อยแล้วครับนั่นแหละปิดฝาไปเลย ฝาเลย ฝาเรียบร้อยแล้วครับฝาเรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นพวกนี้ก็อัดแน่นหมดแล้วครับ อ่าครับ ด้านล่างนี้ใส่เข้าไปนะครับท่อน้ำทองน้ำทิ้ง อย่าลืมท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่คือท่อน้ำทิ้ง เสียมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วพวกนี้ก็ถอดไขเรียบร้อยแล้วครับไขนั้นเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ มือหนึ่งทำมือหนึ่งถ่ายนะครับ อ่า มือหนึ่งทำมือหนึ่งถ่ายเงี้ย อันนี้ก็อยู่แล้วครับนั่น ต้องอัดมันมากครับอันนี้ อ่าครับเดี๋ยว เราใส่หน้าปัดนะครับเราใส่หน้าปัด เดี๋ยวตอนนี้ก็ใส่กลับไปแล้วนะครับ อย่างก็ใส่กลับที่หมดทางไปแล้ว นะครับ อันนี้ เอาละอ่า ปลั๊กตรงนี้ก็มีแค่นี่แหละปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊ก อันนี้นาฬิกาหรือไฟจอดเอ้ไฟฉุกเฉิน อันนี้วิทยุแค่นี้นะครับวิทยุ วิทยุมี สามปลั๊ก ปลั๊กบนมีปลั๊กเดียว นะครับ มีแค่นี้ปลั๊กอยู่นี่มันไม่เยอะ ถอดไปยากรุ่นนี้ ปลั๊กไม่ค่อยไฟไม่ค่อยปลั๊กไฟไม่ค่อยเยอะ
ของโซนหน่อย
เปลี่ยนใหม่นะปัดแล้วใส่ปลั๊กใส่สายเรียบร้อยนะครับเสียบปลั๊กเสียบสายเรียบร้อยแล้วก็ อ่าแล้วก็ประกอบไปหมดนะครับเสียบสายเสียบปลั๊กเรียบร้อย นะครับ ต่อไปเลย นะครับพวงมาลัยยังไม่ได้ขึ้นนะเราก็ใส่พวกนี้เสร็จ เรายกพวงมาลัยขึ้นใส่น็อตนะครับทีนี้ฮะ มันจะง่ายกว่าเวลานั้นเรามันก็จะง่ายนะครับ เนี่ยแล้วเราสอดพวงมาลัยลงมาอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เวลานั้นก็ใส่ขึ้นอย่างเงี้ย ถอดน้ำปงน้ำปัดมันก็จะง่ายขึ้นนะสอดเรือนไหมครับถอดมันจะง่ายขึ้นนะครับโอเค ทำต่อไป อันนี้เราก็ยึดน็อตเข้าไปเรียบร้อยนะครับ น็อตตัวนี้
ไปไปไป
สองข้างยึดไว้แน่นนะครับ
เอาคนใหม่ลง
เดี๋ยวตัวใน
ไปเลยว่ากันเลย เดินลิ่ง
ข้างในครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของวิกฤต พิษไวรัสโควิดระบาดนะครับ ก็งานก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ก็มี น้อยๆ โอเคนะครับตอนนี้ ตอนนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วเราใส่สายไฟเสียบปลั๊กไปเข้าที่เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างทุกอย่างเขาอยู่เข้าที่ที่เดิมนะครับ เข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะครับ โอเคอันนี้เข้าที่เข้าทางแบบแล้ว ผมอะไรจะยึดแน่นหมดแล้วครับ อุปกรณ์คอนโซลไปเรื่อย นี่ครับนี่ครับ อันนี้แตกมานะครับแตกมาก่อน ตัวนี้จะกรอบมากนะระวังนิดนึง เห็นไหมจะเป็นก็อย่าไปนี่มัน ถอดน็อตแค่สองตัวอย่างที่ว่าอาจารย์บอกนะครับอันนี้คอนโซลก็ ถอดไปเรื่อย โอเคนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับภายนอก นี่ ซี บี สามเอ้ยสามศูนย์สามศูนย์นะครับ อ่าเป็นหัวสายก็ใส่สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ นี่คือภายนอกนะภายนอก อันนี้คือภายในประกอบไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้ประกอบไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ดับเครื่องกัน อ่าดับเครื่องนะครับ อ้าว เย้